สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ฟังรายการที่เคารพรักทุกทุกท่านครับมาพบกันในช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถือเป็นมื้อดีมื้อหนึ่งนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับบ่ายๆแก่ๆนี่ละนะครับอาจจะเป็นวันดีของไปหลายๆคนนะครับจะได้ก็ตามมื้อนี้นะครับสภาพอากาศในช่วงกลางวันก็ถือว่าค่อนข้างร้อนนะครับ ไม่ว่าจะมีประกาศทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองเนาะนะครับแต่นะครับฝนที่ตกอยู่ในตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ครอบคลุมกันทั่วพื้นที่นะครับเฮ็ดให้ยังคงมีอากาศร้อนในหลายๆพื้นที่ของภาคอีสานตอนบนของเรานะครับ สำหรับตัวการหรือว่าปัจจัยที่เฮ็ดให้อากาศแปรปรวนในช่วงนี้นะครับ จะเนื่องมาจากความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงนะครับจากประเทศจีน ได้แผ่เข้ามาปกคลุมทางประเทศลาวแล้วนะครับคาดว่ามื้อนี้นะครับมื้อนี้ จะปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราเนี่ยนะครับ นะครับในขณะเดียวกันนะครับที่ผ่านมาเมื่อวานเมื่อก่อนมื้อนี้เองก็ตามมีภาคอีสานของเรามีอากาศร้อนนะครับ การปะทะกันนะครับของอากาศเย็นอากาศร้อนนี่นะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เกิดลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นมีโอกาสที่สิเกิดฟ้าผ่าหรือว่าลูกเห็บตกได้นะครับในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนของเรานะครับในมื้อนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากมื้อนี้ไปนี่แหละนะครับมื้ออื่นเป็นต้นไปอุณหภูมิสิลดลงนะครับ ลดลงหลายองศาทีเดียว สามถึงห้า องศานะครับหรือมีโอกาสที่สิ สูงกว่านั้นได้นะครับก็ต้องเบิ่ง พื้นที่หรือว่าเบิ่งคืนนี้กันอีกทีนึงนะครับ นั่นก็เป็นลักษณะอากาศเนาะนะครับหลังจากนั้นนะครับต่อจากมื้ออื่นไปเนี่ยอากาศเย็นที่เข้ามาปกคลุมก็สิอ่าเฮ็ดให้อุณหภูมิ มีอากาศบ่ร้อนนะครับอากาศก็สิบ่ร้อนอุณหภูมิก็สิอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นเป็นส่วนหลายนะครับแล้วก็คงที่อยู่แบบนี้บ่แม่นคงที่บ่ผิดนะครับ ก็สิอ่าปกคลุมต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับก่อนที่มวลอากาศเย็นก็จะค่อยๆอ่าสลายตัวไปนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ออกไปนะครับก็หลายมื้ออยู่นะครับได้ อ่าใส่เสื้อกันหนาวกันอีกรอบนึงก็ว่าได้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะของ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนาะนะครับในช่วงนี้นะครับจากภาพดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่านะครับกลุ่มฝนกลุ่มเมฆนะครับ หรือว่าพื้นที่ที่กำลังเกิดเหตุการณ์พายุฝนฟ้าคะนองอยู่ส่วนใหญ่แล้วสิอยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับ ตอนล่างของภาคและก็ด้านตะวันตกนะครับ มองได้แน่นะครับภาพ เรดาร์นะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ของอีสานตอนบนเฮาก็มีทั้ง ชัยภูมินะครับที่ฝนค่อนข้างหลายนะครับแล้วก็ขึ้นไปทางเมืองเลยนะครับ มหาสารคามเองก็มีบ้างนะครับขอนแก่นนะครับคาดว่าจะมีเกิดขึ้นได้จากนี้ไปหาช่วงกลางคืนนะครับ เรดาร์ของสกลนครนะครับก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนไม่ว่าจะบ่ทันหลายในทางด้านตอนบนของภาคใต้ก็มีนะครับมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับยังไงก็ตามนะครับจากมื้อนี้นะครับไปหามื้ออื่นนี่นะครับ คาดว่าจะมีฝน ฟ้าคะนองที่เป็นพายุฝนฟ้าคะนองนี่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นเนาะอาจจะมีลูกเห็บหรือว่าฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสครับนี่ก็เป็นลักษณะอากาศที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับก็ ใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายดูแลชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองให้ดีนะครับอะไรที่มันชำรุดเสียหายหรือว่าซ่อมแซมบ่ทันแล้วก็เอาไปอยู่อยู่อย่าไปอยู่ใกล้นะครับอยู่ไกลมันนะครับ เพื่อเวลาลมกระโชกแรงมาพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาสิบ่ได้เกิดเหตุเป็นภัยเนาะนะครับ วัวควายสัตว์เลี้ยงเอาเข้าคอกเข้าลักให้มิดชิดนะครับป้องกันการเกิดฟ้าผ่าเนาะนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน